สนามหน่อยแล้วเอาเป็นสีเขียวพร้อมๆกัน
แต่ตรง ตรงวัดคุณเนี่ย เขามีทหารมา อัดทรายแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งเขาตรงนั้น ก็เลย ยกเลิกไป แล้วเดี๋ยวตรงวัดโพเลือดเนี่ยก็โรงพยาบาล
รอดูแล้วกันว่าจะถึงว่ายังไงให้เขาหน่อยเดี๋ยวก็ยังไงก็มาทอดที่วัดเทียม เดี๋ยวที่ทอดวัดเทียมแล้วก็ตามไปต่อกันต่อ ไปลงเลย เรารอตำรวจรอตำรวจมาเพราะเราเร็วอยู่แล้ว
ที่วันนี้เราเอามาสามสิบอันนะ สามสิบก็จะได้ระยะทางสามสิบหกเมตร เพราะอันละเมตรยี่สิบเซนครับ ระวังมือระวังมือระวังมือ ต้องยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
นี่บ้านไหนที่คนป่วยติดเตียง ไปอีกครับ
รอเลยครับรอเลยครับไม่เป็นไร
พี่โต พี่โตเดินกลางๆแล้วระวังลูก
ครับเนี่ยท่วมหัวเลย ลำบากเนาะนี่มันมันมันยังไงอยู่กันแบบนี้เป็นเดือนหรือยังไง
นี่เดือนนาน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งอะน้ำเข้าบ้าน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งอ๋อแล้วเป็นอย่างนี้ทุกปีไหมยาย
เป็นทุกปีบางปีก็น้อย
แล้วปีนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์น้ำปีนี้เป็นไงบ้าง
เยอะเยอะ
เยอะใช่ไหม
เยอะภาษามอญใช่ไหม
ก็ก็ อย่างนี้ครับก็ทาง
ภาษามอญก็พูดอีกอย่าง
อบจปทุมธานีโดยพี่แจ๊สเนี่ยเขาก็เป็นห่วงใยนะครับก็ทั้งทั้งทางบกทางน้ำก็มอบให้ตลอดนะครับเอาถุงยังชีพมามอบให้เพราะเข้าใจว่า
อ๋อ วันนี้
ออกไปลำบาก
อืม แล้ววันนี้เนี่ยชาวบ้านร้องว่า เรือที่วิ่งเนี่ยคลื่นแรงก็เลยมากันทางบก
ไม่เขาจะเอาอันนี้มาให้ไง
อืม ไม่ก็เรือเรือเรือที่วิ่งเนี่ยจะมี
พี่จองผมอยู่
เข้าใจวันนี้น้ำขึ้นสูงมากนะฮะแล้วท่านนายกรามเนี่ยนะที่บางหลวงเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากได้ แท่ง barrier ซึ่งพอดีเรามีอยู่นะครับซึ่งมีพรรคพวกผมเอง เป็นโรงงานอยู่ที่สมุทรปราการพอเขารู้เขาก็มอบมาให้ผมเนี่ยประมาณสามร้อยแผ่น สามร้อยแท่งแต่ถ้าไม่วิกฤตจริงๆเราคงไม่ได้ออกมาใช้เพราะว่าแค่ทรายอัดก็พอแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าล้นเข้าไปเนี่ยมันจะเดือดร้อนพี่น้องประชาชนถูกไหมในผิวการจราจรแล้วถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเสียหายมากขึ้นอีกนะครับวันนี้ก็เลยเอาแท่ง barrier มาในจุดนี้ สามสิบ สามสิบแท่งซึ่งจะอยู่แล้วเดี๋ยวท่านนายกรามก็จะใช้ทรายอัดด้านนอกหรือด้านในนิดเดียวก็จบแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปจุดที่วัดโพเลียนแล้วนอกจากนั้นจุดไหนที่ก็ตามที่น้ำ จะล้นผ่านผิวการจราจรผ่านคันกั้นผ่านถนนเนี่ยเราก็ต้องทำทุกจุด นะครับเอาเอาผมมองว่าเอาแท่ง barrier แล้วก็กระสอบทรายนะมันแข็งแรงที่สุดแล้วมันอยู่อยู่แล้ว
วันที่สามสิบท่านคิดว่า ตรงนี้ท่านจะสามารถเอาอยู่ไหมครับ
ก็ในในจุดนี้จุดนี้ผมมองว่าอยู่เราได้แท่ง barrier เนี่ยมันช่วยได้แต่ดูดูวันต่อวันนะดูวันต่อวันเพราะว่า มันจะหนักสุดคือยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะครับแต่เราก็เราไม่ประมาทอยู่แล้วแต่การเตรียมพร้อมผมเชื่อว่าเราเรารอดได้ประตูมดีนี้
ขณะนี้น้ำน้ำมวลน้ำในวันนี้น้อยกว่าปีห้าสี่แค่สี่สิบเซนเอง
อืม
เพราะว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มันเป็นถนนเก่า แล้วถนนเสริมมาใหม่ปีปีห้าห้าถนนเสริมมาใหม่ประมาณห้าหกสิบเซนเองขณะนี้ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาทับ
อ๋อ
มาทับรอยถนนเก่าแล้ว
คือตรงนี้ถ้ามันข้ามถนนไปได้นะมันจะเดือดร้อนยังไงบ้าง
โอ้โห ก็ ก็ก็เสียหายเยอะแยะมาก เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ ป้องกันที่วัด ตอนนี้พื้นมันกำลังระเบิดอยู่
อืม
กำลังเอาลูกน้องเทศบาลรวมตัวกันมาระดมและชาวบ้าน
อบจเอา barrier มาช่วยอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างดีไหม
ครับ ก็ก็ ก็เราก็จะได้ทุ่นแรงการเรียงกระสอบทรายไปมากพอสมควร
อืม ครับ ตรงนี้ได้กับประสานไปทางอบจอบจลงมาช่วยเนี่ยรู้สึกยังไงอ่าให้ขอบคุณแทนประชาชนหน่อยครับ
ครับก็ ผมในนามของประชาชนพี่น้องชาวเทศบาลตำบลบางหลวงก็ต้องขอกราบขอบคุณอบจท่านรงวิทย์ ธูปกระจ่าง
ครับ
นะครับที่ที่ได้ให้ความเมตตาพี่น้องชาวบางหลวงเราครับ